ก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้งค่ะวันนี้ตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีข้อห้ามข้อพึงระวังอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยถ้าทำไปมีโทษตามกฎหมายด้วยนะคะทั้งโทษจำโทษปรับมาดูกันดีกว่าค่ะว่าอะไรบ้างที่ห้ามทำเลือกสักตั้ง พร้อมกันหรือยังคะสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้งค่ะวันนี้ตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีข้อห้ามข้อพึงระวังอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยถ้าทำไปมีโทษตามกฎหมายด้วยนะคะทั้งโทษจำโทษปรับมาดูกันดีกว่าค่ะว่าอะไรบ้างที่ห้ามทำอย่างแรกนะคะอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ได้หมายความว่าตัวเงินอย่างเดียวนะคะผลประโยชน์อื่นใดก็ไม่ได้คือสิ่งของก็ไม่ได้ที่สำคัญไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเสียงของเราเองคนเดียวนะคะแต่ว่าพวกคนอื่นๆคนใกล้ชิดเราอย่างนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะคะสมมุติมีคนมาบอกว่าให้เราไปรณรงค์ไม่ให้มีการไปเลือกคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะเรื่องต่อมาหลายคนรู้แล้วแต่ก็ต้องย้ำต้องเตือนกันคือเรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกสุราหรือจัดเลี้ยงนะคะอันนี้งดตั้งแต่ 6 โมงเย็นของวันก่อนวันเลือกตั้งไปจนถึง 6 โมงเย็นของวันเลือกตั้งซึ่งก็คือ 6 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมไปจนถึง 6 โมงเย็นของวันเลือกตั้งอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมกฎหมายเนี่ยใช้คำว่าห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามขายแล้วก็ห้ามแจกนั่นเองนะคะจริงอยู่ไม่ได้เขียนว่าห้ามดื่มแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าสมมุตินะคะว่าเราบอกเราดื่มที่บ้านแล้วบังเอิญมีเพื่อนมาไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกนะไม่ได้แจกหรอกต่างคนต่างก็พกกันมาดื่มคนละขวดอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงอะค่ะมันอยู่ที่การตีความเพราะฉะนั้นงดไปก่อนจะปลอดภัยที่สุดนะคะจะได้ไม่ต้องไปตีความไม่ต้องไปเสี่ยงกัน ส่วนคนที่เป็นนายจ้างกฎหมายก็ห้ามไม่ให้นายจ้างขัดขวางการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของลูกจ้างด้วยอีกเรื่องนึงค่ะคือการจัดยานพาหนะรับส่งไปเลือกตั้งก็ห้ามยกเว้นหน่วยงานของรัฐเท่านั้นไม่งั้นอาจจะถูกมองว่าเป็นการขนคนไปเลือกตั้งได้นะคะ เมื่อเข้าไปถึงคูหาแล้วอันนี้เราพอทราบกันแล้วนะคะว่าห้ามทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหายอย่างจงใจอันนี้สำคัญคำว่าอย่างจงใจเพราะว่าถ้ามันเป็นคดีขึ้นมาศาลจะใช้ดุลพินิจพิจารณาค่ะว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยทำให้มันบัตรเสียหายหรือชำรุดเนี่ยเป็นการจงใจหรือเปล่าแล้วก็ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วด้วยนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งต้องเป็นความลับการถ่ายเนี่ยมันอาจจะถูกมองว่า จะเป็นการซื้อเสียงหรือเปล่าถ่ายไปรายงานใครหรือเปล่าแบบนี้ก็ไม่ได้ห้ามถ่ายภาพค่ะห้ามเล่นการพนันใดๆที่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งด้วยส่วนบรรดาสำนักโพลห้ามไม่ให้มีการเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจหรือโพลเนี่ย7วันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดหีบหมายความว่าทำได้นะคะในช่วงเวลาที่พูดถึงแต่ห้ามเผยแพร่เราก็เลยได้เห็นนะคะว่าทุกๆครั้งเนี่ยเวลาที่มีการปิดหีบเลือกตั้งปุ๊บหมดเวลาลงคะแนนปุ๊บ จะมีโพลออกมาทันทีซึ่งก็เป็นโพลที่ทำมาก่อนหน้านั่นเองเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าทำได้แต่เผยแพร่ไม่ได้จนกว่าจะปิดหีบสุดท้ายนะคะที่ต้องระวังข้อสุดท้ายก็คือห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากสถานที่เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะคะมีโทษตามกฎหมายด้วยคือจะแบ่งออกเป็น2อย่างโทษทางอาญาโทษจำคุกสูงสุด10ปีเลยนะคะโทษปรับสูงสุดปรับไม่เกิน 200,000 บาทนี่คือโทษทางอาญาแต่ว่าโทษทางการเมืองคนที่ทำความผิดอย่างที่เล่ามาเนี่ยอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งได้ สุดท้ายใครที่เจอเบาะแสการทุจริตหรือเจอปัญหาอะไรใดๆในการเลือกตั้งร้องเรียนได้นะคะที่กกต.ประจำจังหวัดทุกจังหวัดหรือที่สายด่วนกกต.ก็ได้ค่ะหมายเลข1444ค่ะ
เลือกสักตั้ง